การเดินทางอันยาวไกล ของเนลสัน มันเดลา หากเราเกิดเป็นคนผิวดำในประเทศแอฟริกาใต้ ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ต่อไปนี้คือสิ่งที่เราจะได้พบ เราจะไม่สามารถใช้บริการในร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ โรงเรียน มหาวิทยาลัย ชายหาด ห้องน้ำ หรือแม้แต่มานั่งในสวนสาธารณะในเขตเมือง เพราะจะมีป้ายทางราชการระบุไว้อย่างชัดเจนว่า สถานที่และสาธารณูปโภคเหล่านี้ สงวนไว้สำหรับคนขาวเท่านั้น เราไม่อาจอยู่ในบ้านหลังเดิมของเราได้ หากทางราชการประกาศว่า บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตที่พักอาศัยของคนผิวขาว หากเป็นเด็ก ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า เราจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใช้แรงงาน เพราะมีเด็กผิวดำเพียงหนึ่งในสิบคนเท่านั้นที่เรียนจบการศึกษาภาคบังคับ คนผิวดำซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแอฟริกาใต้ต้องจำใจยอมรับสภาพอันแสนกดขี่เช่นนี้ เนื่องจากรัฐบาลที่นำโดยพรรค National Party ได้นำนโยบายแบ่งแยกสีผิวหรือ อพาร์ไทด์ มาเป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศเพื่อปกป้องสิทธิทางการเมืองของพลเมืองผิวขาวที่มีจำนวนน้อยกว่า จนนำไปสู่การเอารัดเอาเปรียบ และการทำร้ายจิตใจพลเมืองผิวดำอย่างไร้ซึ่งความยุติธรรมและน่าประหวั่นพลั่นพรึงเป็นที่สุด ที่สำคัญการกระทำดังกล่าวมีกฎหมายรองรับอย่างถูกต้องเสียด้วย เนลสัน มันเดลาคือผู้ที่ลุกขึ้นมาต่อต้านกับความอยุติธรรมเหล่านี้ และสามารถทำได้สำเร็จ แม้จะต้องสละความสุขส่วนตัวเกือบทั้งชีวิต ปัจจุบัน ชาวแอฟริกันจึงเรียกขานมันเดลาอย่างให้เกียรติว่า มาดิบา ซึ่งมีความหมายถึงบิดา และมักใช้ในความหมายของบิดาแห่งชาติ เนลสัน มันเดลา มีชื่อจริงว่าโรลิลาลา มันเดลา ชื่อเนลสันเป็นชื่อที่ครูคนหนึ่งตั้งให้ เพราะรู้สึกว่าชื่อจริงเรียกยากเกินไป มันเดลาสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์เทมบู เป็นราชวงศ์ที่ปกครองแคว้นทรานสคีทางตะวันออกของแอฟริกาใต้ แต่ได้ถูกริดรอนอำนาจลง ในช่วงจักรวรรดินิยม เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าคูนู มันเดลาได้เข้าร่วมการรณรงค์เพื่อต่อต้านนโยบายแบ่งแยกสีผิวอย่างเต็มตัวตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เขาเคยร่วมประท้วงนโยบายที่ไม่เป็นธรรมของมหาวิทยาลัยจนถูกไล่ออก ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด มันเดลาได้เดินทางไปยังเมืองโจฮันเนสเบิร์ก เพราะต้องการหลบหนีการแต่งงานแบบคลุมถุงชน ที่นี่เขาได้พบกับวอเตอร์ซิซูลู และได้ทำงานในบริษัทกฎหมายของซิซูลู พร้อมๆกับเรียนหนังสือหลักสูตรทางไกลไปด้วย กระทั่งสามารถเรียนจบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแอฟริกาใต้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มันเดลาและเพื่อนรวม หกสิบ คน ได้ก่อตั้งกลุ่มสหพันธ์เยาวชนแอฟริกันขึ้นมา เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของสมัชชาแอฟริกันแห่งชาติ วงเล็บ African National Congress หรือ เอ เอ็น ซี ที่ทำงานคัดง้างกับรัฐบาลมาตลอด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มันเดลาและโอลิเวอร์แทมโบ ผู้เป็นทั้งเพื่อนรักและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ได้ก่อตั้งสำนักงานทนายความขึ้น เพื่อรับว่าความให้คนผิวดำในราคาต่ำหรือไม่คิดเงิน ในปีเดียวกันนั้นเอง ด้วยความเฉลียวฉลาดและความโดดเด่นเฉพาะตัว มันเดลาได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าโครงการรณรงค์เพื่อต่อต้านนโยบายแบ่งแยกสีผิวที่ เอ เอ็น ซี จัดขึ้น และกระแสที่เกิดขึ้นจากการรณรงค์ครั้งนี้ ทำให้มันเดลากลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ตลอดช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มันเดลาและเพื่อนถูกจับกุมสอบสวนและจำคุกหลายครั้ง แต่เมื่อคดีขึ้นสู่ชั้นศาลเขาจะพ้นผิดทุกครั้ง อาจเป็นเพราะศาลพิจารณาว่าไม่มีการใช้ความรุนแรง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่รัฐบาลได้ทำการกวาดล้างประชาชนผิวดำที่มาชุมนุมประท้วงการขับไล่ที่เมืองชาร์ปวิลล์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง หกสิบเก้า คน มันเดลาก็ได้สร้างกองกำลังใต้ดินชื่อว่า อัมคอนโตเวซิสเว หรือ เอ็ม เค ขึ้น โดยจะลอบวางระเบิดสถานที่สำคัญสำคัญเพื่อกดดันรัฐบาล การทำงานของ เอ็ม เค ทำให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากต้องเสียชีวิต มันเดลาในฐานะของผู้นำสูงสุดของ เอ็ม เค ถูกนานาชาติประณามว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งเขาได้ยอมรับสารภาพต่อข้อหานี้ในการไต่สวนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้เหตุผลว่า จากการปราบปรามที่ทวีความรุนแรงขึ้นของรัฐบาล หาก เอ เอ็น ซี ไม่ใช้วิธีนี้ ก็เท่ากับเป็นการยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข ศาลพิพากษาให้มันเดลาและเพื่อนรับโทษจำคุกตลอดชีวิต และแม้ว่าเขาจะเคยพูดอย่างติดตลกว่า ในประเทศของผม เราต้องเข้าคุกก่อน แล้วจึงค่อยมาเป็นประธานาธิบดี แต่ชีวิตนักโทษของเขากลับไม่ได้มีสิ่งใดน่าขำแม้แต่น้อย ทั้งนี้เพราะนโยบายเหยียดสีผิวได้ติดตามมันเดลามาถึงในเรือนจำ ด้วยนักโทษทางการเมืองซึ่งเป็นคนผิวดำจะได้รับการปฏิบัติที่เลวร้ายกว่านักโทษผิวสีหรือนักโทษชาวอินเดียมาก เช่น ไม่ได้รับอนุญาตให้รับประทานขนมปัง ด้วยเหตุผลที่ว่าขนมปังเป็นอาหารแบบยุโรป มันเดลาต้องทำงานสกัดหินอยู่กลางแจ้ง วันละไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง ทั้งๆที่สูงวัยมากแล้ว อย่างไรก็ตาม ยังมีช่วงเวลาที่มันเดลาชอบมากขณะอยู่ที่นี่ นั่นคือเวลาเช้า ซึ่งพัสดีจะปล่อยให้นักโทษทำความสะอาดกระโถนของตัวเอง เพราะมันเดลาจะมีโอกาสสอบถามข่าวคราวจากนักโทษคนอื่นๆ ส่วนสถานที่ที่มันเดลาชอบเป็นพิเศษ ก็คือบริเวณใกล้กับที่ทิ้งขยะ เพราะมักจะได้รู้ข่าวสารจากหนังสือพิมพ์เก่าๆที่นี่ นอกจากนี้ เอ เอ็น ซี จะส่งคนแฝงตัวเข้ามาในเรือนจำเสมอ ทำให้มันเดลายังสามารถสั่งการ เอ เอ็น ซี ได้เป็นระยะ วันเวลาอันทุกข์ยากเช่นนี้ดำเนินไปราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด อย่างไรก็ดี เมื่อเวลาผ่านไป นานาชาติก็หันมากดดันรัฐบาลแอฟริกาใต้ ให้เลิกล้มนโยบายแบ่งแยกสีผิว นอกจากนี้ยังมีชาวแอฟริกันผิวขาวราวร้อยละยี่สิบไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาล ซึ่งนับวันคนกลุ่มนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการเจรจาระหว่างมันเดลาและรัฐบาลหลายต่อหลายครั้ง ในที่สุดมันเดลาก็ได้รับการปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นจึงได้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ให้สิทธิคนผิวดำในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นครั้งแรก มันเดลาได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งและขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของแอฟริกาใต้ ระหว่างปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาได้สะสางกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหลายฉบับ และเดินสายเยือนประเทศต่างๆเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ แต่การกระชับความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ การรวมใจชาวแอฟริกัน ทั้งผิวดำและผิวขาวให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยในปีคศ หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีแรกของการดำรงตำแหน่ง มันเดลาได้สนับสนุนให้ชาวแอฟริกันผิวดำเชียร์ทีมสปริงบ็อก ทีมรักบี้ทีมชาติ ซึ่งมีผู้เล่นทั้งหมดเป็นคนผิวขาว ภาพที่มันเดลามอบถ้วยชนะเลิศให้แก่กัปตันทีม กลายเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นในการรวมประเทศ ซึ่งยังคงอยู่ในใจของชาวแอฟริกันมาจนถึงทุกวันนี้ อาจมีคุณสมบัติหลายๆข้อที่ทำให้เนลสัน มันเดลากลายเป็นแบบอย่างของผู้นำประเทศยุคใหม่ แต่สิ่งที่เขาใช้ในการผูกใจคนได้อย่างทรงประสิทธิภาพที่สุด คือรอยยิ้มอันกระจ่างสดใส เพราะแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความสูญเสียมากมาย แต่เมื่อมันเดลายิ้ม เพื่อนร่วมชาติชาวแอฟริกันผิวขาวก็จะรู้ว่าเขาไม่มีความเคียดแค้นหลงเหลืออยู่ ส่วนเพื่อนร่วมชาติชาวแอฟริกันผิวดำก็จะรู้ว่า แม้ว่าเราจะต้องดิ้นรนในการใช้ชีวิต แต่เราก็เป็นนักสู้ที่มีความสุข เนลสัน มันเดลาถึงแก่กรรมด้วยโรคติดเชื้อในระบบหายใจ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม คศ สองพันสิบสาม ที่บ้านของเขาในกรุงโจฮันเนสเบิร์ก ประธานาธิบดีซูมาได้ประกาศให้ประชาชนแอฟริกาใต้ไว้ทุกข์เป็นเวลา สิบ วัน พิธีศพของมันเดลาซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบสาม มีผู้นำและผู้แทนรัฐบาลจากทั่วโลกประมาณ เก้าสิบ ประเทศมาร่วมไว้อาลัย
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks